สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมารู้จักนะคะ ไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเศรษฐีก้านทองจ้า ใบสวยมากเลยนะคะ ดูนะคะ เขียวเงาขึ้นแสงเลยค่ะ สะท้อนเลยนะคะ ใบขึ้นกระแสงนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ เอามาลงอยู่ 2-3 ต้นนะคะ ลูกค้าสั่งหมดเลยค่ะ เอาหมดเลย ต้นเศรษฐีก้านทองนะคะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้านิยมซื้อไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ หรือซื้อไปไว้ในบ้านนะคะ เชื่อกันว่านะคะ ต้นเศรษฐีก้านทองนี้มีคุณค่าทางเมตตามหานิยมนะคะ เป็นไม้มงคลเลยค่ะ ลักษณะต้นของเขานะคะ ก็จะเป็นกอนะคะ มีก้านสีเหลืองทองเลยค่ะ มีดอกสีขาวนวลนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหน่อนะคะ และมีหัวฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ซึ่งหัวของเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ สีเหลืองอ่อนๆค่ะ จะหอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ การขยายพันธุ์นะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ เมื่อเราเลี้ยงไปสักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็สามารถนำหน่ออันนั้นนะคะ มาแยกกระถางใหม่ได้เลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ใบเขาสวยมากเลยนะคะ ขึ้นกระแสงแดดอ่อนๆนะคะ ลูกค้าเห็นลูกค้าถูกใจเลยค่ะ สั่งเหมาหมด สามารถนำไปเปลี่ยนใส่กระถางสวยๆได้เลยค่ะ ตั้งไว้ในบ้านได้เลย เป็นสิริมงคลแก่บ้านด้วย เลี้ยงไปสักระยะนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ ต้นเศรษฐีก้านทองนะคะ นิยมซื้อมาปลูกกันไว้ในบ้าน หรือให้เป็นของขวัญนะคะ เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคล เสริมดวง เสริมโชคลาภนะคะ ด้านเมตตามหานิยม หรือจะเรื่องค้าขายก็ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมคลิปกันไปแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาซื้อติดบ้านกันไว้นะคะ เพื่อเสริมดวงเสริมโชคลาภของเรานะคะ ต้นเศรษฐีก้านทอง และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะนำดอกไม้สวยๆมานำเสนอค่ะ